สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2569 เรามาดูเรื่องของการทำเกษตร การเพาะปลูกของปีที่ผ่านมานะครับ สรุปในรอบ1ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างเกี่ยวกับการเพาะปลูกการทำเกษตรของเรานะครับ ก็การทำเกษตรแน่นอนนะครับ ก็ต้องเริ่มจากการมีแหล่งน้ำนะครับ สระลูกนี้นะครับ เราก็ขุดไปเมื่อตอนสักตอนต้นปี 2568 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ครบ 1 ปีพอดีนะครับ ความกว้างยาวของสระนี้ก็อยู่ที่20 คูณ 20 เมตรนะครับ กว้าง 20 คูณ 20 เมตร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบปีที่ผ่านมาเราปลูกอะไรกันไปบ้างนะครับ เป็นการปลูกผสมผสานเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งจะเริ่มมา เพาะปลูกเมื่อตอนสักกรกฎาคม 2568 นะครับ ตอนกลางปีนะครับ ก็ ช่วงนั้นก็รอฝนลงมาพอดีนะครับมาดูทุเรียนต้นนี้นะครับ นี่คือเราปลูกไปต้นนี้ก็ประมาณสัก วันที่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ 2568 นะฮะ ต้นนี้เราซื้อมาในราคาต้นละ 120 บาทนะครับ ก็จำนวนทุเรียนที่เราปลูกไปทั้งหมดนะครับ ก็จำนวน 13 ต้นนะครับ แล้วก็ผสมผสานต้นนี้กล้วยนะกล้วยเราก็ปลูกไปตอนมิถุนาเช่นกันนะครับ ตอนนี้เป็นกล้วยมะลิอ่องนะครับ ก็ เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ 3 ต้นนะครับที่ปลูกไว้แล้วก็หลังจากเพิ่มขยาย ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ นี่คือทุเรียนของเรานะครับที่ปลูกไว้ ก็ งามบ้างไม่งามบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ส่วนที่ ร่องกลางนะครับ ก็จะเป็นมะเขือ นะมะเขือเปราะ ไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มปลูกไว้ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็กำลังงามเลยกำลังแตกยอดให้เราเห็นนะครับ ยอดสวยงามมาก ปลูกทุเรียน แถวนี้เขาว่า มันปลูกยากแล้ว แต่ก็มีคนปลูกกัน ได้กินผลกันพอสมควรนะครับ แถวอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์นี่ปลูกกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่แถวตำบลนี้หมู่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ผมเองก็เริ่มหัดปลูกเป็นครั้งแรกเช่นกัน นะฮะ ก็จะแซมด้วยต้นมะเขือเปราะ จะพาเดินชมกันนะครับ ต้นทุเรียนของเรา งามบ้างไม่งามบ้างนะครับ ก็ช่วงสัก ตอน กลางเดือนเนาะ ต้นเดือน ก็เกิดมีเหตุการณ์การสู้รบนะครับ ก็ต้องอพยพกันออกไป นะครับทำให้ทุเรียนเราก็ขาดน้ำไปประมาณ10 กว่าวัน นะแต่ก็ยังรอดมาได้ ก็รู้สึก ดีใจ นะครับที่เขายังอยู่ รอดปลอดภัยดีนะครับขาดน้ำไป10 กว่าวัน เนื่องจากเจ้าของต้องอพยพ เหตุการณ์สู้รบในตอนนั้นนะครับ อันนี้มาดูต้นกล้วยหอมนะฮะหอมทอง อันนี้เราได้มา4ต้นนะครับ4ต้น100 บาทอันนี้ได้ต้นมาจากตลาดนัดนะครับก็เลยเอามาลงไว้อันนี้ก็เริ่ม แตกยอด เริ่ม ติดแล้วนะครับ แทงรากแตกใบออกมาแล้ว ก็เช่นกันนะครับช่วงนั้นก็ติดเรื่องของ การสู้รบนะครับก็ขาดน้ำไปกลับมาเราก็มีการรดน้ำ นะฮะ ก็เริ่มแตกใบมาให้เห็น 4ต้นได้มา100 บาทนะครับ ก็ ข้างๆนี้ก็จะเป็น ข่าแดงใหญ่นะครับ4ต้นรอดทุกต้นนะครับเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ แตกยอดมาทุกต้นนะทั้ง4ต้น สำหรับกล้วยหอมทอง เล็กๆตรงนี้นะครับข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นต้นเพกาหรือต้นลิ้นฟ้านะครับอันนี้เพิ่งเริ่มปลูกได้ไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้อนรับปีใหม่พอดีนะครับ ปลูกไปทั้งหมดจำนวน7ต้นนะแถวนี้ นะ ต้นเพกา นะครับ ต้นลิ้นฟ้านั่นเอง เดี๋ยวมาดูทุเรียนเราต่อนะครับ ปลูกไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนนะครับต้นนี้ จากหนึ่งในจำนวนทั้งหมด 13 ต้น ต้นนี้ ถ้าให้เลือกนะครับ ก็น่าจะเป็น ต้นที่งามที่สุดในสวนแล้วนะครับ ให้เป็นพระเอกเป็น signature ของสวน ต้นนี้ ใบค่อนข้างจะ สวยงาม ไม่มีแมลงกัดกินไม่มีโรคนะฮะ อันนี้ลุงยกให้เป็น signature แล้วกันนะฮะ ในสวนนี้คือสวยที่สุดแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้ สวยที่สุดของสวนนะครับ ประมาณนี้แหละครับ วันที่ 28 มิถุนา 2568 ก็น่าจะได้ 6 เดือนนะครับ ประมาณนั้น 6 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเนาะ สวยที่สุดในสวนก็ได้ประมาณนี้จากทั้งหมด 13 ต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไป นะครับต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ 28 มิถุนา 2568 นะ พร้อมกันต้นนี้ ก็ขอบใบก็จะเป็น ไม่ไหม้นิดนึงนะครับ คาดว่าน่าจะโดน ตอนนั้นลมหนาวมาแล้วก็ ใบ อาการลักษณะแบบนี้นี่ก็ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ถ้าให้เดาเขาบอกเป็น sunburn หรือเปล่าผมก็อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ ลุงเองก็หัดปลูกนะครับ เป็นทุเรียนมือใหม่ก็ไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดมากนักนะครับ ก็ ที่แน่ๆเลยก็คือปลูกไป 13 ต้นนะครับ ก็รอดนะครับ แต่ก็สวยบ้างไม่สวยบ้าง อาการแบบนี้ก็มีนะครับ อาการอย่างที่เห็นนี่ก็ มีนะครับไอ้ที่สวยงามก็มี นะแต่โดยรวมแล้วก็คือ 13 ต้นนี้ก็อยู่ให้เราได้ชื่นชมทั้ง 13 ต้นนะครับ จะบอกว่าปลูกไปได้ 6 เดือนนะครับ ก็รอดทั้ง 100% รอดทั้ง 13 ต้นนี้ ก็พูดได้นะครับ แล้วมาดูต้นนี้กันนะครับ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิ ก็มีต้นเดียวนะครับ อันนี้ผสมผสานแซมเข้าไปในสวนทุเรียนของเรา นะ ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ นะมาดูอีก ชนิดหนึ่ง นะฮะ เป็นต้นลำไยนะ ลำไยอีดอนะครับ อันนี้ก็ จำนวน 1 ใน 2 ต้น ที่ปลูกไว้นะครับ ทั้งหมด 2 ต้นนะปลูกไว้ ข้างๆนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็น มะเขือยาวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงไร้หนาม นะ เนี่ยต่อไปมาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชนิดหนึ่ง นะ อะโวคาโดนะครับอันนี้เป็นอะโวคาโดหนึ่งเดียวในสวนนะครับต้นเดียวหนึ่งเดียวในสวน นะครับอันนี้ลุงปลูกไว้อยากจะให้หลากหลาย นะครับจะช่วยการ ปลูกนี้ก็ต้องใช้เงินในการซื้อต้นพันธุ์นะครับ ตอนนี้และที่สำคัญเลยไม่อยากลงทุนเยอะก็ เราประสบการณ์การปลูกเรายังไม่มีนะครับก็เลยอยากจะทดลองปลูกไปอย่างละต้นสองต้นก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะโวคาโด ถามว่าพันธุ์อะไรนี้ ตอนซื้อมาก็ถาม นะฮะถามเขาอยู่เหมือนกันนะครับคนขายแต่เขาจำชื่อไม่ได้แล้วลุงลืมแล้ว นะครับ และต่อมาอีกชนิดหนึ่งที่ผสมผสานปลูกไว้นะครับ เป็นกระท้อนนะครับกระท้อนปุยฝ้าย นะครับอันนี้แตกใบครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ เริ่มแตกใบครั้งที่หนึ่งออกมา งดงามสวยงามนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ริม สระน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับ อยู่ในช่วงเริ่มต้นการ ดำเนินการการเพาะปลูก ระบบน้ำของลุงนะครับตอนนี้ลุงก็ใช้การลากสายยางรถเอานะครับปั๊มก็ใช้ชนิดของปั๊มแบบใช้แบตเตอรี่นะครับเล็กๆนะครับ ก็การลงทุน ก็ไม่มากนักนะครับใช้แบบ ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองจริงๆนะครับ ลุงเองนะครับปลูกเองทำเองคนเดียวนะครับ เนี่ย มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ต้นเล็กๆอันนี้เพิ่งปลูกไปได้เดือนเศษๆนะครับ นี่ละมุดนะครับอันนี้ต้นละมุด จะรอดไม่รอดดูกันนะครับอันนี้ก็แตกไปมาเห็น คิดว่าน่าจะรอดนะครับ นะ ต่อมานะอันนี้ก็จะเป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับมะละกอเตี้ยชุมแพ อันนี้ลุงเพาะเมล็ดเองนะครับ เพาะเมล็ดเองแล้วก็เอามาผูกเองนะครับ เตี้ยชุมแพ